เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เป็นไงคะ เลี้ยงยากไหมลูก ยากนะคะ งานนี้เป็นงานงานบรรจงมากๆเลย ตอนนี้ขณะนี้เรากำลังอยู่ใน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 ส่วนของเตาเผานะคะ โบราณค่ะ ค่ะ ก็ก็จะเรียง ชิ้นงานนะคะ ค่ะ กำลังเรียงชิ้นงาน โอ้ชิ้นงานนี้เล็กมากๆเลย เล็ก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  ถ้าเทียบกับเตาแล้วเขา เขาเป็นอะไรที่แบบ อยู่ของฐานเตา อืม เดี๋ยวน่าจะมีการ หยิบจับขึ้นมาไว้ที่สูงขึ้นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ เพราะว่าการการ เผาแต่ละครั้งนี่ ก็ ต้องเผาแบบให้มันเต็มเตาเลยเนาะ จะได้เป็นการประหยัดพลังงาน ประหยัดประหยัดพื้นที่ที่ อยู่ในเตานี้ก็เป็นการประหยัดพลังงานนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือท่านอาจารย์ธรรมรัตน์นะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ แต่ละคนก็มีกล้องมีวิดีโอมีมือถืออยู่ในมือจับภาพกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำสารคดีนะคะ สารคดีเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาแห่งโมคคลาน งดงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะออกจากเตาแล้วนะคะ เอาก่อนออกจากเตาเดี๋ยวขอดู ผนังเตานิดนึงก็ก่อจากอิฐนะคะ แล้วก็เชื่อมรอยต่อด้วยดิน ที่มีส่วนผสมของ ดินจอมปลวกนะคะ ดินจอมปลวกนี่ก็มีกระจายอยู่ในโมคคลาน เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะคะ จอมปลวกอยู่ใกล้ๆนี่ก็มีจอมปลวกใหญ่เลย ถึงขนาดว่าชาวบ้านก็เอาผ้าสี ไปผูก ไปผูกไว้เสมือนหนึ่งกับเป็นปู่เป็นทวดเป็นบรรพบุรุษ ที่ให้พวกเรา ได้มีอาชีพ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่กินกัน ตามอัธยาอัตอัตภาพนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะพาออกไปก่อนเพื่อที่จะให้น้องๆ ได้เข้ามาเรียง เครื่องปั้นดินเผาในเตานี้ค่ะ